ไม่ตรงจุดเลยควายมึงด่าให้ตรงจุดหน่อยดีด่ากูให้ตรงจุดหน่อยควายด่าไม่ตรงจุดไอ้เหี้ยแกล้งเอ๋อไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงแกล้งเอ๋อทำไมดิเหี้ยปัญญาอ่อนจัดนะมึงเนี่ยไอ้ควายเหี้ยได้เข้าพิมพ์นะครับไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่โดนกดจนพิมพ์นะครับไอ้ควายด่าไม่สู้พิมพ์นะครับด่าด่าไม่สู้พิมพ์ครับด่าไม่สู้แล้วพิมพ์ไอ้ควายพิมพ์แล้วไอ้ควายเหี้ยด่าไม่สู้นั่งพิมพ์ไอ้ควายเอ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เอ๋อโดนด่านะไอ้ควายเหี้ยนี่โดนด่านะครับทุกคนครับใน YouTube ครับดูนะครับไอ้เหี้ยนี่โดนผมด่าครับนั่งพิมพ์ครับไอ้ควายเหี้ยมาด่ากูก่อนไอ้ควายจะเสี่ยวเหี้ยด่าไม่สู้ไอ้เหี้ยนั่งพิมพ์ไอ้ควายพิมพ์อยู่คำเดียวไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่แบบว่า โดนด่านั่งเอ๋อไงควายเหี้ยมึงโตไหมหนุ่ยไอ้ควายมึงไม่โตใช่ป่ะไอ้สัตว์เหี้ยโตไปไม่น่าเกิดนะคนอย่างมึงไอ้เอ๋อไอ้เหี้ยกูลดไม้มันนั่งพิมพ์อะดูเอาอะครับผมผมใช้ไม้ค่าสิบห้าเองอะมันยังต้องนั่งพิมพ์กับผมไอ้ควายโดนด่านั่งเอ๋อครับก็คิดเอาดิครับโต๊ะหนึ่งครับโดนด่านั่งเอ๋อนะครับไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงพิมพ์ทำไมมึงก็เปิดไมค์มาดิตอนแรกก้าวใจก้าวใหญ่เลยควายใจห้าวไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงเขามึงเป็นอินซีไงควายกูนายพากูยิงซีตกเลยสัตว์เขาจะไม่ได้เอ๋อไอ้ควายเด็กเหี้ยดำไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน้ำหมุดน้ำว่าออกไปสอดมาชะลวาห้องเต้งใช่ปะ ไอ้เอ๋อไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้ควายเหี้ยรู้ผลรู้ผลไอ้สัตว์รู้ผลไอ้เหี้ย รู้ผลแล้วรู้ผลแล้วกูบอกเลยรู้ผลรู้ผลไอ้สัตว์รู้ผลไอ้เหี้ยนั่งพิมพ์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่คือบอกว่ากูกูไม่ต้องลดตัวมาแล้วไอ้เหี้ยกูให้ด่ากับหมากูดีกว่ากูเรียกหมากูมาเป้า หมาหมาไม่ด่าไหมลูกพ่อมา ไอ้เหี้ยมึงก็คิดเอาดิเหี้ยมึงกล้าด่ากับหมากูหยุดพิมพ์นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลาวออกไอ้ควายวินจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพิมพ์มาพิมพ์ไม่สู้เลยควายลาวไอ้สัตว์ลาวไอ้เหี้ยลาวลาวจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลาวจัดนะครับแอะแอะลาวออกลาวออกไอ้ควายเก่งเรื่องพิมพ์ไม่มีสมองไอ้ควายเหี้ยลาวออกไอ้สัตว์เรื่องไอ้เหี้ยลาวออกลาวออกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลาวออกลาวออกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพอนะพอไอ้เหี้ยพักเหอะสมองมึงอะควรพอไอ้สัตว์เขาจะไม่เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำตัวมันยาอ่อนไอ้สัตว์เขาใจปะไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแอะเยอะพี่ขอไอ้ควายแอะอย่าพี่เยอะไอ้ควายไม่มีคำพูดแต่แอะเยอะไอ้สัตว์ไม่มีคำพูดแต่แอะเยอะถือว่าขอว่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแอะเยอะไอ้แอะเออไอ้สัตว์เข้าใจป่ะไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเตะกูนะไอ้สัตว์เตะกูนะไอ้เหี้ยนี่เตะกูนะเตะตัวคอมกูนะไอ้สัตว์ลาวจัดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเตะไอ้เหี้ยเตะกูนะไอ้สัตว์เตะกู